มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมาระโก บทที่หก ข้อที่สามสิบ ถึงข้อที่สามสิบสี่ ความว่า เวลานั้นบรรดาอัครสาวกกลับมาเฝ้าพระเยซูเจ้าและทูลรายงานให้ทรงทราบ ถึงทุกสิ่งที่เขาได้ทำและได้สอน พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงมาพักผ่อนกับเราตามลำพังในที่สงัดระยะหนึ่งเถิด เพราะมีคนไปมาจนเขาไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะกินอาหาร พระเยซูเจ้า จึงทรงลงเรือไปยังที่สงัด พร้อมกับบรรดาอัครสาวก ประชาชนหลายคนเห็นพระเยซูเจ้า กับบรรดาอัครสาวกและเรือออกไป ก็คาดคะเนว่าพระองค์จะทรงไปที่ใด จึงรีบเดินเท้าออกจากเมืองต่างๆไปที่นั่น และไปถึงก่อน เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือทรงแลเห็นประชาชนมากมาย ก็ทรงสงสาร เพราะพวกเขาเหล่านั้นเป็นดังฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยง พระองค์ จึงทรงเริ่มสั่งสอนเขาหลายเรื่อง ท่านทั้งหลาย จงมาพักผ่อนกับเราตามลำพัง ในที่สงัดระยะหนึ่งเถิด คุณผู้ฟังครับ บรรดาอัครสาวกทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จและกลับมา วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ ได้ตรัส และทรงพาพวกเขาไปพักผ่อนเป็นการส่วนพระองค์ในที่สงัด การทำงานรับใช้พระศาสนจักร การทำงานรับใช้พระสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ทรงตระหนักว่าการทำงานของพระเจ้าอย่างมีประสิทธิภาพ จำเป็นต้องมีการพักผ่อนและฟื้นฟูเป็นระยะ อย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ตามครับ วันนี้พระเยซูเจ้ากับบรรดาอัครสาวกหาโอกาสพักผ่อน ตามที่จำเป็นไม่ได้ง่าย นั่น เป็นเพราะว่า มีคนไปมาจนเขาไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะกินอาหาร พระเยซูเจ้าจึงทรงลงเรือไปยังที่สงัดพร้อมกับบรรดาอัครสาวก แม้ไม่ได้ตรัสแก่ผู้ใดว่าสถานที่สงัดนั้นเป็นที่ใด แต่ประชาชนหลายคน เมื่อเห็นพระเยซูเจ้า เมื่อเห็นพระเยซูเจ้ากับบรรดาอัครสาวกแล่นเรือออกไปพวกเขาก็คาดคะเนว่าพระองค์จะทรงไปที่ใด จึงรีบเดินเท้าออกจากเมืองต่างๆไปที่นั่น และไปถึงก่อน คุณผู้ฟังครับ ประชาชนเหล่านี้น่าสงสาร ประชาชนเหล่านี้น่าสงสารครับ พวกเขา เหมือนฝูงแกะซึ่งไม่มีผู้เลี้ยง แกะนั้นแตกฝูงง่าย หากไม่มีผู้เลี้ยงก็อันตรายนัก พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเป็นนายชุมพาบาล พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงซึ่งสามารถสั่งสอนสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องรู้และช่วยป้องกันเขามิให้หลงเตลิดไปจากพระอาณาจักร มิให้หลงเตลิดไปจากพระเจ้า และบทพระวรสาร พระวาจาของพระองค์วันนี้ จึงเชิญชวนเรา เชิญชวนเราให้เปิดใจน้อมรับและนำพระวาจาของพระองค์ไปปฏิบัติตาม เพื่อให้เกิดผลในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อประคับประคองใจของเรา ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางไม่ให้เดินห่างไกลออกไปห่างไปจากพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงปกป้องดูแลชีวิตคริสตชนของเรา พระองค์ ทรงเป็นนายชุมพาบาลที่ห่วงใยลูกแกะ ทุกตัว ของพระองค์ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ